สวัสดีครับ ผมบอสจากช่อง BOSSKUNG วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว
หมายเลข 14 เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับ
กับ มาสไรเดอร์
มันจะปรากฏตัวในตอนที่ 7 กับ 8 แต่ว่าในตอนที่ 7 ก็คือตอนที่โกไดได้ร่างเพกาซัสมาตอนแรก
เฮเซคนแรกก็คือมาสไรเดอร์กูกะ วันนี้เราจะมาอยู่กับร่างเพกาซัสฟอร์มแล้วก็ร่างไรซิ่งเพกาซัสฟอร์ม
ซึ่งก็คือ ไม่สามารถที่จะตอบรับกับประสาทสัมผัสที่ไวเกินมนุษย์ได้
วันนี้
ก็เลยไม่สามารถที่จะกำจัดมันได้
แล้ว ผมจะมาคุยเรื่องข้อมูลของร่างเพกาซัสก่อนนะครับ
แต่จะกำจัดมันได้อีกทีก็คือตอนที่ 8 นั่นเอง
ร่างเพกาซัสฟอร์มคือร่างสีเขียวเป็นตัวแทนแห่งวายุ
ส่วน การใช้ร่างเพกาซัสในครั้งที่ 2 ก็คือตอนที่ 22 ตอนที่เจอกับหมายเลข 31 เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะ
เป็นร่างที่มีความโดดเด่นทางด้าน สัมผัสพิเศษรับรู้ได้มากกว่าบุคคลธรรมดาหลายเท่า สามารถค้นพบศัตรูที่มองไม่เห็นและห่างไกลจากตัวออกไป แต่ข้อเสียที่ยิ่งใหญ่ของร่างนี้ก็คือ ไม่สามารถแปลงร่างได้หลังจากใช้ร่างนี้ถึง2ชั่วโมง ก็คือประมาณว่า ถ้าแปลงร่างด้วยร่างนี้แล้วพลาดท่าไม่พลาดท่าหรือโดนศัตรูโจมตี กลับร่างเป็น สีขาวหรือ going form ก็จะไม่สามารถแปลงร่างได้ประมาณ2ชั่วโมง ซึ่งเหตุผลก็มีบอกอยู่ในเรื่องเพราะว่า หินดำๆต้องการที่จะฟื้นฟูพลังหลังจากที่ ใช้อะไรเขาเรียก ใช้ประสาทสัมผัสกับร่าง pegasus form ไปอะไรประมาณนี้ครับใช่ แล้วก็ อาวุธร่างนี้จะมีอาวุธด้วยก็คือเพกาซัสโบกัน แปลสภาพมาจากอาวุธจำพวกปืนนั่นเอง ซึ่งข้อมูลของร่างนี้ ส่วนสูง 200 เมตร น้ำหนัก 99 กิโลกรัม พลังต่อย 1 ตัน พลังเตะ 3 ตัน ถ้าไม่ตายเพกาซัสโบกัน 30 ตัน ความเร็วในการวิ่ง 100 เมตร 5.2 วินาที ศัตรูตัวแรกของเพกาซัสก็คือหมายเลข 14 ซึ่งก็คือตัวนี้คือหมายเลข 31 เป็นปีศาจกิ้งก่านะครับ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ ซึ่งมันสามารถมีความสามารถในการหายตัวได้ ซึ่งร่างอื่นๆของคูกะไม่สามารถที่จะต่อกรออกมาได้ จึงจำเป็นต้องงัดร่างเพกาซัสออกมาสู้นะครับ ส่วนต่อมา ใช้เพกาซัสครั้งที่ 4 แล้ว ตอนนี้ 25 ก็คือตอนที่สู้กับ หมายเลข 37 เดี๋ยวผมจะแปะรูปไปให้ นี่ หมายเลข 37 เป็นปีศาจนกฮูก ซึ่ง เป็นการเปิดตัวของร่าง Rising Pegasus เหมือนกัน แต่ว่าจะพูดถึงเรื่องร่าง Pegasus ก่อนนะ ต่อมา ครั้งที่ 5 เจอกับหมายเลข 41 ซึ่งก็ร่าง Pegasus ก็ออกมาเหมือนกัน แต่ว่าออกมาแป๊บเดียว ต่อมาอีกครั้งหนึ่งก็คือเจอกับหมายเลข 43 ในตอนที่ 39 เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ ตัวนี้นะครับ หมายเลข 43 ปีศาจแมงป่อง ซึ่งต่อมาก็เจอกับ หมายเลข 44 นะครับ จะขึ้นรูปให้เหมือนเดิม ครับนี่ก็คือหมายเลข3หมายเลข44นะครับแล้วก็ต่อมาก็เจอกับ ตอนที่43ก็คือเจอกับหมายเลข0นั่นแหละ แล้วก็ตอนที่44เจอกับหมายเลข46นี่ก็คือร่างของหมายเลข36นะครับไม่ใช่หมายเลข46ซึ่งก็คุณก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วแหละ ก็ประมาณนี้ในการปรากฏตัวของร่าง Pegasus Form ปกติ ต่อมาในส่วนของ Rising Pegasus มาดูถึงข้อมูลกันก่อนเลย Rising Pegasus ร่างสีเขียวขีบทองเป็นร่างที่เพิ่มพลังอัศนีและวายุเข้าด้วยกันเพิ่มความสามารถในด้านสัมผัสพิเศษได้ดี ร่างนี้มีข้อจำกัดก็คือ จะสามารถอยู่ในร่างนี้ได้แค่30วินาทีเท่านั้น Pegasus โบกัน เพิ่มใบมีดขึ้นมาเป็นใบมีดสีทองนะ แล้วก็สามารถยิงจาก ตามเมื่อก่อนเพกาซัสปกติจะยิงได้ทีละนัดแต่ว่า พอเป็น Rising Pegasus จะสามารถยิงรัวๆได้อย่างต่อเนื่อง ต่อมาส่วนสูงของ Rising Pegasus 200 เซนติเมตรน้ำหนัก 99.9 กิโลกรัม พลังต่อย 2 ตัน พลังเตะ 5 ตัน Rising Pegasus โบกันมีพลังทำลายถึง 50 ตัน Rising Pegasus จะปรากฏตัวในตอนแรกก็คือตอนที่ 25 ของซีรีส์ก็คือตอนที่สู้กับหมายเลข 37 นะครับ แล้วก็จะปรากฏตัวอีกทีก็คือ ตอนที่ 26 ก็คือสู้กับหมายเลข 37 เหมือนกัน แต่ว่าตอนที่ 26 เนี่ยก็คือสามารถกำจัดหมายเลข 37 ลงได้ แล้วก็ตอนที่ 20 ตอนที่ 33 ก็คือเจอกับ หมายเลข 41 ที่มันขับมอเตอร์ไซค์อ่ะ โกบาดาบะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะกำจัดมันได้แค่แบบสกัดให้มันหนีไปเฉยๆส่วนตอนที่ 39 เจอกับหมายเลข 43 หมายเลข 43 นี่คือสามารถกำจัดมันลงได้ แล้วก็ตอนที่ 40 เจอกับหมายเลข 44 แต่ว่า ตอนเจอกับหมายเลข 44อ่ะก็คือเป็นตอนที่หมายเลข 0 เข้ามาแทรกแซงด้วยก็เลย พลาดท่าให้กับหมายเลข 44 ไปตอนนั้น ประมาณนี้ครับ ถามว่า ในหน้าคลิปบอกว่า ในหน้าปกคลิปอ่ะมันจะเขียนว่า ร่างเพกาซัสเป็นจุดอ่อนไหมก็ส่วนหนึ่งครับเพกาซัสก็คือ ถ้าเกิดว่าใช้ร่างนี้แล้วพลาดท่ากับให้กับศัตรูจะไม่สามารถแปลงร่างได้ในระยะเวลาประมาณ2ชั่วโมงก็คือพระเอกไม่สามารถแปลงร่างได้ อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าถ้าจะใช้ร่างนี้ ก็คือต้องแบบคิดวางแผนให้ดีซะก่อนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ ถ้าชอบก็ฝาก Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามให้ช่อง BOSSKUNG ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย